งานเข้าสาวนาตาลีเดวิดอีกแล้วค่ะ หลังมีข่าวมาว่าหมวดบีมหวานใจสาวขวัญอุสามณีดอดตามเฝ้า แม้สงสัยว่าเกาเหลาชามนี้จะไม่จบไม่สิ้นกันสักทีนะคะ
ไม่เห็นพี่บีมเลยวันนั้นที่งานคือทราบเพราะว่านักข่าวมาถามที่ตรงเดินพรมแดงก่อนเข้างาน แล้วก็เหมือนมาถามว่าเออเนี่ยเห็นพี่บีมหรือเปล่าว่าพี่บีมมาเฝ้าหรือไม่มานะคะ เพราะว่าคือหนูตอนแรกคือเขาถามหนูก็คิดว่าขวัญมารับรางวัลก็คิดว่าเขาอาจจะมาขวัญหรือเปล่าเนี่ยก็ไม่รู้ก็คือเราก็คิดอย่างนั้นไงเพราะว่าหนูไปกับแม่กับน้องสาวจริงๆอ่ะเราจบคืออยากจะจบตั้งนานแล้วเพราะว่าแบบพูดไปมันก็ไม่ได้ดีกับใครเลยอะไรเงี้ยไม่ได้ดีกับเราด้วยกับเขาด้วยกับพี่เขาด้วยอะไรเงี้ยเพราะฉะนั้นก็จริงๆก็ไม่มีอะไรแล้วก็แบบ คนถามว่าแบบจะ return หรือเปล่าไม่ return เพราะไม่เคยเป็นอะไรกันไม่ได้ไม่ได้เคยคบกันไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยเอาเป็นว่าเราเออ happy ที่เราได้พูดความจริงแล้วเราไม่ได้โกหกใครไม่ได้โกหกทุกคนอะไรเงี้ยพี่ๆนักข่าวด้วยก็จะรู้ว่าเราไม่มีเหตุผลที่ต้องโกหกอ่ะมีอะไรก็พูดกันตามเรื่องจริงอะไรเงี้ยไม่มีค่ะไม่มีคือก็ไม่ไม่ได้เคยโทรคุยอะไรกันอยู่แล้วอะไรเงี้ยมีแค่วันนั้นวันเดียวแล้วก็คือน่าจะจบตั้งแต่วันนั้นแล้วอะไรเงี้ย
ความรักของเราตอนนี้
ก็โอเคอะอาจจะไม่แทบจะไม่ค่อยได้ไม่ได้เจอกันเลย เพราะว่าทำงานกันทั้งคู่นี่ก็ถ่ายละครตลอดนี่ก็เพิ่งมาจากกองเดี๋ยวกลับไปกองอีกก็โหแบบขับรถกันทั่วไปหมดอะไรเงี้ย ก็โอเคก็มีปัญหากันบ้างมีกันอะไรกันบ้าง แต่ว่าก็โอเคพยายามแบบประคับประคองให้ให้มันแบบผ่านช่วงนี้ไปได้ เพราะว่าเดี๋ยวสิ้นเดือนสิงหาเนี่ยก็หรือไม่เกินกลางเดือนกันยาก็น่าจะปิดกล้องละครแล้วอะไรเงี้ยใช่